สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมาเที่ยวที่งาน เป็นงานแสดงสินค้านะครับ ชื่องานว่า Sisaket Connect Trade Fair 2023 นะครับแล้วก็มาเจอ ร้านขายจระเข้ย่างนะครับเขามีสัญลักษณ์เป็นจระเข้2ตัวนะครับ ผมก็เข้าไปทักทาย สวัสดีกับ คนขายนะครับ แล้วก็จะขอชิมดูนะครับคุณผู้ชมครับ ผมชอบแบบเกรียมๆนะครับ ผมก็บอกพี่เขาวันนี้ ลืมเอาไมค์มานะครับ จะต้องมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนี่ครับ ก็เกรียมๆเหมือนที่พี่เขาบอกเลยนะครับ ก็ลองชิมดูนะครับ ดมกลิ่นดูก่อนนะครับ กลิ่นก็ปกตินะครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้กลิ่นคาวหรือกลิ่นอะไรเลยนะครับ ก็เป็นเนื้อจระเข้แท้ๆนะครับ มาจาก ฟาร์มที่จังหวัดราชบุรีนะครับ รสชาตินะครับก็จะคล้ายๆกับหมูเลยนะครับ เหนียวๆแต่ว่าเหนียวกว่าหมูนะครับมัน ถ้าหมูมันจะนุ่มกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งขึ้นมานิดหนึ่งแต่คล้ายๆหมูนะครับ ก็ถือว่ารสชาติดีทีเดียวผมลองอยากกินกับน้ำจิ้มนะครับ ทีนี้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถามพี่เขาว่ากินกับผักได้ไหมนะครับ พี่เขาบอกว่าผักนี่เอามาไว้กินกับจระเข้ย่างนั่นเองนะครับ พี่ก็บอกว่ากินได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาลองทดสอบกันดูนะครับ ว่ากินกับน้ำจิ้มนั้นรสชาติจะเป็นยังไงกันครับ รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม นี่คือเนื้อจระเข้แท้ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เนื้อจระเข้ของแท้เลย จากฟาร์มมาจาก ราชบุรีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจำชื่อฟาร์มของพี่เขาไม่ได้นะครับ คุณผู้ชม จริงๆ ถ้าพูดจากเสียงอยู่ในคลิปเนี่ย จะมีการพูดถึงชื่อฟาร์มแล้วก็สอบถามพี่เขาอยู่นะครับ คุณผู้ชม ลองกับน้ำจิ้มดูก็ถือว่ารสชาติอร่อยนะครับ ซึ่งพี่เขามาจากราชบุรีนะครับ มาจากราชบุรีเลยมาขาย จระเข้ย่างนะครับที่นี่แต่พี่ผู้หญิงนะครับบอกว่า เปิดอีกสาขาหนึ่งนะครับ เลยมหาวิทยาลัย เฉลิมกาญจนาออกไปทางฝั่ง จะไปกันทรารมหรือจะไปอุบลนะครับ เลย เฉลิมกาญจนาไปอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นร้านจระเข้สาขาของฟาร์มพี่เขาที่มาจากราชบุรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองไปหาชิมดูได้นะครับใน Sisaket นะครับ ผมไปชิมในงานนี้นะครับ เขาชื่องานว่า Sisaket Connect Trade Fair 2022 นะครับ มาพร้อมกับดอกลำดวนบานนะครับ มาพร้อมกับงานเทศกาลดอกลำดวนบานนะครับนี่ครับ เนื้อจระเข้ย่างนะครับดูครับ ก็ถือว่าน่าทานทีเดียวครับ ต้องย่างเกรียมๆนะครับ นี่แหละครับอ๋อทวีชัยฟาร์มนะครับ ทราบแล้วนะครับคุณผู้ชมทวีชัยฟาร์มจระเข้ย่างนะครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ